ไปแล้วครับ โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> โอ้สุดจริง โอ้โห โอ้โห แหม หมอบยาวๆผมหมอบไม่ได้ หมวกกันน็อกผมใบใหญ่นะ โอ้โห ไปแล้ว อย่า อย่า อย่าแซงผม อย่าแซงผม ขอร้องโอ้ โอ้
ขนดินเหมือนกันนะครับผม รถไม่ได้สุดยอดนะ ชุดสุดยอด <laughs> เอาเรื่องเลยดิ รถชุดตัดอ้อยวะ
เอาเก้าห้าครับ หนึ่งร้อยบาทครับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะฮะผมสำหรับวันนี้นะฮะ นายมะตูมจะพาทุกคนนะฮะผมมาลองรถเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะฮะผมเวฟคันนี้เป็นเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ชื่อบักกี้เหลินนะครับผมเป็นรถของพี่อาร์ตเนลไฟนั่นเองนะฮะ ครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาลองดูว่า สเต็ปที่พี่อาร์ตนะครับผมได้ทำไปนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะนี่นี่พี่อาร์ตมาแล้วนะฮะนี่ โอเคนะฮะก็ดูว่าพี่อาร์ตจะ <laughs> โอเค หมุนพี่ ใช่ใช่ใช่ ครับ โอเค ใช่ครับตอนตอนใส่ก็กดลงเดี๋ยวมันจะกรึกของมันเองพี่ อ่าใช่ครับโอเค อ่าโอเคก็เดี๋ยวนะฮะเราจะลองเอาบักกี้เหลินนะครับไปลองขับดูนะทุกคนอืม นี่ฮะ ตอนนี้ก็มี อัปเดตเรื่องล้อนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติมเท่าไหร่
เจ็ดสิบค่ะ เต็มถัง
อ๋อเจ็ดสิบเต็มถังเหรอโอเคครับครับครับ <laughs> ตกใจ อ่าโอเคกำลังขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปขับบักกี้เหลินกันนะทุกคนอืม เดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันนะว่าพี่อาร์ตทำอะไรไปบ้างนะแต่ว่าเบื้องต้นนะฮะรถคันนี้เดี๋ยวไปดูที่ช่องพี่อาร์ตได้นะทุกคนว่าแกอัปเกรดอะไรไปบ้างแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะรีวิวให้ทุกคนดูนะว่ารถพี่อาร์ตทำอะไรไปบ้างนะทุกคน แล้วก็จะชิวๆสบายๆนะฮะ เพราะว่า บอกเลยนะครับว่า <laughs> พี่อาร์ตมาเร็วมากเราวันนี้เรามีนัดกันกับพี่อาร์ตนะครับว่าจะมาบุรีรัมย์กันนะฮะ แต่ว่าแกมาเร็วเกินนะฮะเพราะว่าผมอยู่ทุ่งนานะคือ ผมไปถอนหญ้านะฮะที่บ้านผมทำทำนานะฮะแล้วก็ไปถอนหญ้าพี่อาร์ตเข้ามา ผมยังอยู่ข้างในเลยแล้วก็ไม่มีเวลาไปเปลี่ยนชุดด้วยนะเออไปกันอย่างนี้แหละก็เดี๋ยววันนี้นะเรามาติดตามนะฮะผมว่า รถบักกี้เหลินนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ของพี่อาร์นะฮะจะขับดีขนาดไหนฮะเดี๋ยวไปเราไปลงไปชมไปชมกันเลยนะฮะ ฮะ อ่านี่บักซีเอฟของผมนะครับผม
ดูก่อนครับ ก่อนครับ
โอ้โหโอ้โหเสียง <laughs> ทำไมเสียงมาดุจังวะ โอ้
มันจูนยิงท่อแตกได้นะให้ผมจูนไหม
ได้เหรอ
แตกปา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 กเลย
ได้ได้ได้ลองดูพี่
แม่แม่ไปก่อนไปก่อน
โอเคโอเค อ่ะก็เดี๋ยวรู้กันยาวๆนะฮะน้องๆตอนนี้เราจะจูนนะฮะกล่อง
หมวดนี้ห้ามยิงใส่โจทย์นะครับ
<laughs> ห้ามยิงห้ามยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเราต้องจูนรถก่อนนะเพราะว่าอันนี้มันสามารถจูนยิงท่อแตกได้นะ
เดี๋ยวพี่อาร์ตจะจูนรถให้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวลองดูลองดู เออ step เดิมเราไม่ขี่นะเราจะเราจะขี่ step ปิ้งปังปิ้งปังนะปุ้งปังปุ้งปังเออพูดจาไม่ถูกแล้วผมตื่นเต้นนะเออ
ขอ
อันนี้นี่พี่อาร์ตเข้าโหมดอยู่นะทุกคน
เปิดครับเรียบร้อย ห้าหก
โอ้โห
ก็
โอ้โหแค่ตั้งที่หกพันรอบนะ โอ้โห อัปเดตเรียบร้อย
เช็คกันเช็คกัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห มามามา <laughs> โอเค โอ้ โอ้
อันนี้ ถ้าบิดเกินหกพันรอบมันถึงจะยิงนะครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคพี่ ไปกันเลย อันนี้ผมนั่งขับนะทุกคน โอ้โหลื่นมากลื่นมาก ลื่นมากครับผมลื่นมาก โอ้โหไปกันเลย อันนี้ผมนั่งขับนะทุกคน ร้อยยี่แล้วครับ นั่งขับนะครับ กำลังจะเข้าร้อยยี่แล้วครับ โอ้โหโอ้โห ไปแล้วครับผมนั่งขับนะครับ โอ้โห โอ้ โอ้ลื่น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 พี่ โอ้โห ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะฮะ ตอนนี้เราอยู่สตึกนะครับผม วันนี้เรามากับ ซี บี อาร์ พันแล้วก็ อาร์ สิบห้า นะฮะ นี่พี่พี่พี่อาร์ตขับรถบัก ซี เอฟ นะผม
ผมไม่ได้สุดยอดนะชุดสุดยอด
<laughs>
ใช่เหรอ
โอ้ ตกใจโอ้ โอ้มายิงไกลวะ ไปแล้วฮะ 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 ยังไม่ยังไม่หมอบนะฮะยังไม่หมอบนะ ยังไม่หมอบนะฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วทุกคนเลยไปเลย เออ เออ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  โอ้โหเสียบขา ไปแล้วครับผม โอ้โห โอ้โหขอแล้วกันขอแล้วกันนะครับขอแล้วกันนะฮะขอแล้วกันนะฮะโอ้ได้แค่นี้ครับผมได้แค่นี้ เอ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โหโอ้ ร้อยยี่แล้วครับ หน้าไม้ร้อยยี่แล้วทุกคน โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม โอ้โห ไปแล้วครับโอ้โห ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้สุดจริง โอ้โห โอ้โห แหม หมอบยาวๆผมหมอบไม่ได้ หมวกกันน็อกผมใบใหญ่นะ โอ้โห แต่แล้ว อย่าอย่าอย่าแซงผมอย่าแซงผมขอร้องโอ้ โอ้ โอ้ พี่อาร์ตจะแซงผมสิครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่าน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  เฮ้ยทำไมมีด่านวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีด่านวะ โอ้โห โอ้โห โอ้ด่านครับผมโอ้โห <laughs> ขากลับคุณจะโดนไหมเนี่ย ไปกันต่อเลยฮะ ไปแล้วฮะ ร้อยยี่แล้วทุกคนไหลแล้วครับ โอ้ไฟแดงนะฮะโอ้ โอ้โห พี่ขากลับจะรอดไหมเนี่ย <laughs> โอ้ ด่านมาเริ่มเลยอ่ะ
ช่วงสี่โมงเย็นนี่แหละ
<laughs>
ไม่ต้องขอใบสั่งไปเจียที่บ้าน
ใช่ เอส พี เอส พี ยังไม่มานะทุกคน เอาอีกรอบนึงนะฮะ ออกเกียร์สองแล้วนะฮะ เกียร์สามขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เกียร์สามขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน รอบยังไม่ตัดนะฮะ รอบยังไม่ตัดเกียร์สามขึ้นเรื่อยๆกำลังขึ้นเนินนะฮะ กำลังขึ้นเนินนะฮะ เกียร์สามอยู่ที่ ร้อยสิบนะฮะ เกียร์สี่กำลังขึ้นเนินนะฮะ ยาวเลยนะฮะ โอ้กางเกงควายฮะโอ้โห ไปแล้วฮะ โอ้โหไปแล้วฮะ ไปแล้วครับผม ร้อยยี่แล้วฮะเกียร์สี่ร้อยยี่หน้าไม้ฮะ น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักตรงเนี้ยพี่อาร์ตไล่ไล่น้ำหนักพี่อาร์ตนะครับผมผมตัวเบากว่าพี่อาร์ตนะฮะถ้าผมจะเอาเยอะกว่านี้ต้องเพิ่มสเตอร์นะทุกคน ก็คือตอนเนี้ยมันจะอยู่ร้อยยี่สิบหน้าไมล์ถ้าผมจะเอานะครับผมต้องเพิ่มสเตอร์ขึ้นมาอีกนะครับประมาณสองเบอร์นะทุกคน โอ้โห ประมาณนี้ ประมาณนี้ เน่ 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 โอ้โห โอ้โห โอเคเอาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนายมะตูมด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ไปไปกันต่อยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราไปรอดูคลิปรีวิวกันเลยนะฮะ